เอาแม่ตักมาแม่
โอ้ นานครับ ร้อยครับ ครับ ตอนนี้วุ่นวายขนาดเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ เอ้า จักอีหยังเป็นอีหยังแล้วครับบัดนี้ ครับ กราบสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้มาตึก มาสิดเบ็ด มาตกปลาคือเก่าพี่น้อง มาทางบ้านหยัง
บ้านดงเจริญ
บ้านดงเจริญ
นิคม
ครับ
เออ นิคม 4 หมู่ 5 ว่าซั่น
ครับ
บ่เคยมาจักเทื่อ เพิ่นพามาพู้นหัวหน้าใหญ่
อยู่ในเขต อยู่ในเขตอุดรเฮานี่แหละเนาะ
เขตอุดร อำเภอหนองวัวซอนี่ละมั้ง
หนองวัวซอนะพี่น้อง เอ้า ตอนนี้พี่น้องเฮาตกปลาแล้ว เขาเจ้าได้กันหลายแล้วครับ น้ำมนต์พันได้เลย
เกือบเป็นพาเมีย
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้องเฮามาลงปลากันครับ มาตกเบ็ดพี่น้อง พี่น้องเฮาหลายขนาดนะครับคุณ เป็นบ่อยาวๆนะพี่น้องเนาะ แต่บ่อบ่ใหญ่ดอก บ่อจะออกยาวๆหน่อยครับ อ่ะ เจ้าของบ่อเพิ่นให้สัญญาณสิดเบ็ดแล้วพี่น้อง
เตรียมตู้เย็นชื่อเลยนะ หมูพูดใหญ่
โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับ ปลาดุกใหญ่พี่น้อง ครับ ดุกใหญ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ ตัวใหญ่เลยครับนี่
ปลาดึง
โอ้ ปลาดึงนี่มันเป็นผักเขาอะ
เด้อทีวีนี่
ครับปะ
ออกแรงด้วยครับ
โอ้ ครับ สวยงามพี่น้อง
สวยงามพี่น้อง พี่น้องเนี่ย
งามบ่ครับผม ปลาดุกอะ
โอ้ สวย
โอ้ ปลานิลครับ เห็นหน้าปลานิลแล้วครับผม
โอ้ ถ่ายก่อน
ปลานิล ปลานิล
ปลานิล
นี่ครับ โ
อ้ ปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาเข็งใหญ่
จักเดียว บ่เห็นติ่งเลย
โอ้ ปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่
บ่ตอด
ปลานิลใหญ่ครับ
<laughs>
รับประกันเลย ปลานิลมีแต่ตัวเป็นโล มาบ้านสิบ่ซื้อ สิบ่ได้เช่ารถอัน เอา แต่เอาหั่นบ่ ขายปลามานำทางก็สวยโง่ปานนั้น
ปลาเบิดพอดี
ยังว่าสิก่อน
โอ้ คือฟ้าวขึ้นแท้ อุตส่าห์แล่นมาแหม นี่ครับพี่น้อง ปลานวลจันทร์ครับ
นวลจันทร์ นวลจันทร์
โอ้ ครับ เซียนต้น หมานไปเซียนต้น
ได้อยู่ครับ หมานอยู่ครับมื้อนี้
ครับ นี่นะครับพี่น้อง บ่อของเฮา อันนี้ครับผมพี่น้อง อันนี้ก็เจ้าของบ่อเพิ่นครับ อันนี้บ่อหยังเนาะ
เสิร์ชสังฟาร์มค่ะ
อันนี้เฮาลงปลาหยังครับส่วนมาก
ปลาผสมทุกอย่างเลยจ้ะ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาสวาย ปลากระโห้ ปลานวลจันทร์ แล้วก็มันมีปลานา พวกปลาเสื่อม ปลากระแยง ปลาเข็ง
จ้ะ เป็นปลาร่วมครับเนาะ
จ้ะ
ครับ ขอบคุณคุณพี่หลายๆ ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ ตอนนี้พี่น้องเฮาก็ แต่ละคนก็จ้องแต่คันเบ็ดละพี่น้อง บ่อก็บ่ใหญ่บ่น้อยครับ บ่อพอดีพอดีครับ สิบสปิว ท่านได้หมานไปพี่ ท่านได้หมานไปครับ
มาแล้ว
หมานแล้ว หมานปลาหยัง ปลานิลวะ
นิล ปลาดุก
ว่า ครับพี่น้อง มีผู้เดียวครับ หมดบ่อนครับ เพิ่นใส่เบ็ดคันไม้ไผ่เด้อครับผม คันไม้ไผ่ครับ บ่ได้ลงทุนหลายครับ แต่ว่าความสามารถรอบตัวครับผม อันนี้ก็เซียนรักครับ สวัสดีครับเซียนรัก
ครับผม สวัสดีครับ
ได้ไป
โอ้ย สองสามตัวนี่ละ
ว่าปลาหยังล่ะ
ปลาดุกกับปลานิล
โอ้ ว่าปลา
เอ้ย
นี่ครับ โอ้ ปลาเข็งตัวบักใหญ่เลย แม่น ปลาใหญ่ก็แม่อยู่บ้านอีก
เลขสี่ เลขสี่อีกหนึ่ง
นี่ก็คู่แหล่ครับ สวัสดีครับคู่แหล่ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับ หมานไป
โอ้ ได้ปลาดุกเจ็ดแปดตัวแล้วครับ
โอ้ ได้ครับคุณพี่หมานไปครับ
โอ้ ได้สามสี่ตัวครับผม
สามสี่ตัวนะครับ ครับ นี่ครับผม ปลานิลครับผม รุ่น 2 ตัวโลพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆ นะครับ คนนี้บ่แม่นผู้ใดเด้อครับ ครับ สวัสดีครับคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับ สวัสดีครับ ว่าจังได๋น้อ
เป็นไดหมานไป
หมานแล้วครับ คุณได้ปลาดุกเจ็ดแปดตัวนี่ละ
โอ้ คือยังมานั่งอยู่ใต้ฮ่มไม้คักแท้
บ่มีหม่องนั่ง
อ๋อ
นั่งคือเพิ่นบ่ได้ พุ่นฟังพุ่นเห็นบ่ เพิ่นนั่งได้
หาตั๋วเพิ่นมาก่อน
ได้ยินข่าวว่ามาตั้งแต่ตี 3 พุ่น
คันบ่คาถ่าเจ้านั่นฮอดแล้ว ออกจากบ้านตั้งตี 3 พุ่นนะ มาจอดถ่าผู้นั้นผู้นี้อยู่ ก็เลยบ่ฮอดบ่อจักเทื่อ
เพิ่นให้สิทธิ์อยู่บ่
จักแล้ว บ่ได้สิทธิ์อยู่ <laughs> ลูกกับหัวตะไม้กันเด้เด้
สิเสีย หมู่ก็สิเสีย
ครับผม
เฮาสิไปย้อนสายทาง
ครับ
เออ อยากเอาตอนมันกินมันบ่
คุณแม่ใส่เหยื่อหยังครับ
ฮะ
ใส่เหยื่อหยังครับผม
แม่เอาอันหัวอาหารกับไส้เดือน
อ๋อ ท่านได้ตัวแล้ว
ได้ปลาสี่ห้าตัว
ได้ปลาสี่ห้าตัวพี่น้อง ปูนครับ ปลาใจครับ น้ำมนต์ให้ปลาใจสิทธิ์เบ็ดมื้อนี้พี่น้อง
จ้ะ
ครับ ให้ได้จักสามตัวเด้อปลาใจ คือเด้อ ตาจำเป็นคือเด้อเด้อ แม่เป็นคนบ้านนี้บ่ครับ แม่อยู่ไสครับ
แม่อยู่บ้านหนองตูมพุ่นนะ
อ๋อ อยู่บ้านหนองตูม หนองตูมหนองใหญ่พุ่นนะ
จ้ะ
อ๋อ ครับ นี่แฟนพันธุ์แท้ครับพี่น้อง
หลานเขยนั่นมาบางหัน อาทิตย์บางหันเขาได้ไปซั่นเด้
บ่
ก็เลยอยากมานำ
โอ้ อาทิตย์เมื่อกี้เขาเจ้าได้เป็นสอบเล่นบ่ อาทิตย์นี้แม่ก็เลยเห็นเขาเจ้าได้เลยมาบ่ครับ
เออ เห็นเพิ่นได้ก็เลยมา
มาแล้วบัดทีนี้ก็เลย <laughs> เอามันๆ ครับคุณแม่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ อันนี้เซียนต้นครับพี่น้อง เซียนต้น เซียนบ้านโนนสูง
ครับ
ระยะทางจากนี่มานี่ จากคุณมาบ้านเฮามานี่จักกิโลต้น
ก็ประมาณ 40 กิโลเลยครับ 40 กว่ากิโลอยู่
ประมาณ 40 เลยบ่
ครับ ประมาณ 40
โอ้ เฮานึกว่ามัน 30
ถ้าไปบ่อยายแดงมันตก 50 กว่ากิโลเลย
เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง <laughs> เบิ่งเซียนใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> ตาเด็กตัวไป
บ่ ตอดก็มาตอด
โอ้ย เปลี่ยนเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อ
เปลี่ยนเบิดสี เปลี่ยนเดียนเทิงโป่งเหรอ ว่าหานี่เทิงโป่งเหรอ
ครับ
นั่นน่ะ
นี่
ให้เอาเพิ่นเพิ่นคู่น่ะ
ครับพี่น้อง โอ้ ครับ ปลานิลใหญ่พี่น้อง อันนี้ คุณพ่อเพิ่นได้ปลานิลใหญ่แล้วครับ อันนี้ปลาแยกออกบ่พ่อนี่
ครับ แยก
ครับ ปลาเข็งเฮาแยกออกเล่นบ่
ครับ
โอ้ ตัวงามเลยครับพี่น้อง ปลาเข็งมีตัวใหญ่ครับ ปลาเข็ง ไปปลาหมอเทศ
ปลาหมอเทศติ
ครับ หมานไปคุณพ่อครับ
ได้ประมาณสี่ห้าตัวนี่ละ
อ๋อ ปลานิลบ่พ่อ
ครับ อันนี้แน่ปลาดุกแน่ผสมกันไปซั่นล่ะแม่
นี่คุณพ่อเพิ่นก็มาฉีดเบ็ดครับ อันนี้เฮียสั่งมาแต่ไสพ่อนี่ สั่งมาแต่เกาหลีบ่ จั่งใด
ยังสั่งมาแต่นี่ร้านค้าเฮานี่ ครับเนี่ย
ครับ
อันพิเศษ
นี่ครับพี่น้อง ปลาของคุณพ่อเพิ่นได้นะครับ ปลานิลเพิ่นได้หลายตัวด้วยครับนี่
เฮียพิเศษ เฮียเทพ
เฮียครอบจักรวาล
เฮียครอบจักรวาล
เฮียไส้เดือน
มามา
ครับ อันนี้ครับคุณพ่อได้อะไรอีกแล้วครับ
แนวแม่มักนะ
แนวแม่มักอีกแล้ว ปลาเข็ง
บ่ถืกแมวให้ดอกมื้อนี้
ยายอยู่บ้านมักขนาดนั้นบ่ครับ
มักคักเลยครับ ปลาเข็ง
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้วครับ มากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ
ตำบักหุ่งแซ่บๆ ครับ ไปครับ โอ้ ปลานิลเกาะก้น ครับ เอาครับพี่น้อง มาเบิ่งนะ ปลาหยังน้อครับ คุณพี่เพิ่นกำลังอัดอยู่ มาแม่ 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 มาเอาให้เราแม่ ผู้เฮ็ดเป็นน่ะ โอ้ ครับพี่น้อง ปลาหยังน้อครับพี่นี่ ตัวใหญ่อุบาทว์แท้ ปลาตัวนี้ครับ โอ้ ของใหญ่ครับ โอ้ บ่ทันได้ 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 เรียบร้อยครับผม โอ้ นวลจันทร์ใหญ่ ครับ เป็นหางเลยพี่น้อง โอ้
เออ อยู่นี่ละ ถ้าเห็นตัวบ่ขาดก่อน
บ่ขาด บ่ขาด บ่ขาด
ดงเบ็ดอีหยังล่ะ
เห็นเหนียวกระดอนะ
ว่าดงเบ็ด
ไปเยอะมานำ เยอะไปเยอะมา มันก็อยู่แล้ว
ครับพี่น้อง สวายใหญ่ครับ โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ นั่นครับ สวายใหญ่ เอ้ยครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย ระวังเงี่ยงครับ ระวังเงี่ยงมันดิ ครับ เงี่ยงปากคายนั่นเลยเด้
ที่รถไปจังไหน
ครับ ครับพี่น้อง โอ้ ปลาใหญ่ครับ ปลา 5 โลกว่าพี่น้อง แจ๋วครับ แจ๋ว แจ๋ว มาแล้วครับ คุณพี่คุณอาร์ตอีกแล้วครับผม ปลาอะไร ปลาอะไร อุ้ยครับ โอ้ ใจเย็นพี่ พี่ ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นครับ เยอะก่อน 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 ให้มันเล่นก่อน ให้มันเล่นก่อน จริง โอ้ ครับ นวลจันทร์ใหญ่ครับ นี่ครับผม ฮะ ซอยกันนะครับ เออ เอาคุณพ่ออาแล้วครับ โอ้ ปลาตะเพียนใหญ่ครับ เอา ปลานวลได้แล้วครับผม ปลาตะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง อ๋อ ลองดูครับ หมานบ่ครับ คนสวย คนสวยหมานบ่ครับ ฮะ
บ่หมาน
โอ้ย บ่หมานจั่งใดด้วยนี่นะ หมานแล้วเนาะ คนสวยครับ พี่น้อง นี่ครับ เพิ่นมาประจำเด้ครับ นี่เพิ่นมาประจำครับ เนาะครับ
เห็นหน้าข่อยคัก
นี่ คนสวยเด้ครับเนี่ย มือขวาของคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน
มือปราบ เขาเอิ้นว่ามือปราบ
ท่านได้ไปครับ มาแล้วเนาะ นี่ครับพี่น้อง เบ็ดไม้ไผ่ครับ ไม่ใช่เดือน ฮะ บักเขียบ
ปลากล้วยน้ำครับ
นี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ฮอดยามมื้อแลงแล้วครับผม ครับ ประมาณบ่าย 3 ครึ่งพี่น้อง ตอนนี้เนาะ ก็กลับมาหาเซียนลักนะครับ เป็นไงเนาะเซียนลัก แต่เช้ามานี่
ไคอยู่เด้ล่ะ
เออ ไคอยู่บ่ครับ
แม่น
ครูแหลมกลับบ้านแล้ววะ
กลับแล้ว
มา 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 มา
เอาละครับผม พี่น้องครับ
ปลาดุกใหญ่นี่ ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกใหญ่เห็นวะ
ไฟหึมๆ แล้ว
นี่ครับ มาเบิ่งครับ คนสวยเพิ่นอัดปลา อัดปลาใหญ่พี่น้อง ใจเย็นเด้อ คนสวยเด้อ
ปลาเขายังไม่แย่ง
ครับ ใจเย็นเด้อค่ะ เย่ก่อน เย่ก่อน เดี๋ยวมาดูกันครับ มีปลาอะไร อ้าว โทรศัพท์กะดังเพราะโทรศัพท์อาทิตย์นี่ โทรศัพท์กะดังเพราะโทรศัพท์พี่น้อง นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับ
ปลาเนื้อจัด
สวายใหญ่ครับผม เห็นหางแล้วครับเมื่อกี้นี่ ไปแล้วครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว อ่ะ ช่วงที่บ่ทันเห็นปลาพี่น้องเนาะ เฮากลับมาเบิ่งผู้อัดปลาก่อนดีกว่าครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็เป็นเซียนเบ็ดคนหนึ่งเด้พี่น้อง ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม ตอนนี้พี่น้องเฮาก็ทยอยเก็บของกันแล้วก็มีครับ ผู้ได้ก็ได้ได้ครับ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ก็ได้หน่อยนะครับ ถือว่าได้กันอยู่ทุกคนแหละครับ อ่ะ เซียนต้นก็เก็บแล้วครับพี่น้อง ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้สิเมื่อยแล้วครับ
พูดไทยให้แม่ได้แล้ว
ครับ
แบตเตอรี่เบิดแล้ว
ใกล้แล้วครับ ใกล้สิเมื่อยแล้วครับ คนอัดอะใกล้สิเมื่อยแล้วครับ
เมื่อตักได้ ตักจะมาแบบนี้ เอามาแล้วก็ตักได้นี่แหละ กันคนสิตักนี่
บ่ ก็ยังบ่เป็น
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ไป เอา ให้เอาเนี่ย
เอาไปตักให้เพิ่น
เออ ส่ง อันนี้เพิ่นสิมาตักให้อยู่ในเซียนเพิ่น
ไปบ้านตักดอกก็เฮ็ดบ่เป็น ไปบ้านตักให้แล้วแน่ ผู้เซียนเซียน
นี่ครับ ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว
แป๊บนึงไม่ไปหรอก เหนื่อยแล้ว
บ่หลุด 5 โลหรอวะ
คู่แหล่แน่ตักยาวๆ บ่ หันแล้วเอามายืมเนี่ย
นี่กินแนวอยู่แต่มัน
เร็วๆ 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 เร็ว อ้าว เขาออกยูทูบอยู่ อย่าเว้า ให้หัวมันขึ้นเงยหัวนั่นน่ะ
หัวบ่ขึ้นตักบ่ได้เลย
ปลาใหญ่ครับผม เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว
ลงจุ่มลงไปเลย
บ่ บ่จุ่ม บ่จุ่ม จะพาจุ่ม เกิดมันไปของดวงเบ็ด ที่ลุกขึ้น อันที่ลุกขึ้น มันเกาะหางซื่อๆ
เอาแม่ตัก แม่ตักช่วยกัน
มันตักมันนั่นน่ะ
ของหางตัก
มันที่มันจะไข่ เดี๋ยวเคลียร์ให้ซื่อ มันบ่ขึ้นมาครับ
โอ้ย เข้าป่าผักบุ้งแล้วบัดนี้ ปุ่นปานอยู่ ปุ่นไผ่จุดจวดอยู่
มาเลย
นี่
ครับ ตอนนี้วุ่นวายขนาดเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ เอ้า จักอีหยังเป็นอีหยังแล้วครับที่นี่
เคลียร์ทางใต้ขึ้นมา ปีนทางใต้ขึ้นมาดู
ตัวยังถือเย็น
ตัวมันนี่
มื้อนี้ตู้ข่อยยกอันเดียวซอยกันก็ยก
เด็ดปั๊บ
ระวัง ระวัง
เด็ดปั๊บ นี่ละ
มันยอมแล้ว มันยอมแล้ว
ลงไปอุ้มหมดรถ
ลงไปทำหางรถ
มันของเชือกผักบุ้ง
ปลาก็มันดิ้น
ต้น ต้น ต้นสอนมาแต่พุ่นเลยต้น
ดิ้นต้น ปลา ปลา
อันนี้ อันนี้
โอ้ย
มันของอยู่บ้านนี่ มันของอยู่นี่ ดึงเอาไม้ทางออก
ปล่อยนรกนะครับ ปล่อยนรก
บ่กล้าทางแห้ง
บ่ มันของงาผักบุ้ง
เออ นั่นน่ะ เออ เครื่องเคี่ยนี่แหละ เออ ออกแล้วบัดนี้
เอาดึง ดึง ตัด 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 เอาบุ้งออก
ตัดงาผักบุ้ง
เอามาบาดนี้ เอาสาวเข้ามา เมื่อยแล้ว
อ่ะ หลุดแล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ของหญ้าครับ ของหญ้าของไม้ โอ้ ครับ
เปลี่ยนเลยครับ
ม่วนกันแซว
ยังหาผู้ใหญ่บ้านด้วยเนี่ย
วันนี้แหละ
ว่าเอานี่ละ หาผู้ใหญ่บ้านสิหลุด
เขาก็อันไม่ผักบุ้งอยู่หั่นเด้อ
เอาสิเขาว่าปลานี่อีกแล้ว
นี่มาต้น
ฮะ
เอาแม่ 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 ตักใช่ไหม
ข้าปลาอยู่
ตักบ่ได้
ตักบ่ได้ ต้องเอา
ดึงหางมัน
ต้องเอาตั้งหัว
เอาแม่ ตักลงไป
หางมันแม่ กำหางมันแม่
มันสิหลุด มันสิหลุด
เดี๋ยว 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 ได้ ได้ ได้
ดึงข้อเสียเกี่ยวไว้เนี่ย ดึงข้อเสียเกี่ยวไว้เนี่ย จะตกน้ำเนี่ย ดึงแกเนี่ย ครับ ครับ ปลาตุเลียนขนาดนี้ครับพี่น้อง โอ้ เอาขึ้นมาจนได้ครับผม
มันเข้าปาก มันบ่เข้าปาก
ไก่ที่จังว่าหาถอย
5 โลขึ้นเด้อน่ะ
ก็ยังบอกแต่ที่แรกเลย
นิ่งๆๆๆ
จับหางไงเนี่ย
เบิดเลยพูด เบิดแม่เบิดเลยอาจารย์
5 ครับ 5 กว่าแล้วครับพี่น้อง
5 1 5 ขีด 5 โลขีดหนึ่ง
5 โลขีดหนึ่งครับ
มันบ่เข้าปาก เชือกแหน่ โอ้ย บ่กล้าลง
นี่
ไปพ่อผู้ใหญ่ ยกขึ้นด้วย ยกขึ้นนะ
บ่ได้ดอก
เบิ่งดูปลาน่ะ
เบิ่งอีก
โอ้ย ได้เป็นคู่ถังสีแหม เบิ่งดู พ่อผู้ใหญ่เอานำเราไปคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เราไปซอดไสเนี่ย เออ นำเราไปคือเก่านั่นแหละ ครับพี่น้องครับ
น้ำมนต์พาลุย
ปลาครับ โอ้ ครับ ปลานิลมีโตงามๆครับพี่น้องครับผม ปลานิลปลาดุกนะครับ
โอ้ ปลาดุกมาแล้วเว้ย
ครับ มาพี่น้องครับ มาเบิ่งปลา ปลาใจครับ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ครับพี่น้อง อ่ะ พอได้อยู่ได้กินครับผม กลับบ้านแล้วครับ ครับผม นี่ครับ เซียนต้น
งานวันนี้
งานครับ งานวันนี้ครับ มีตัวสวยครับ เอ้า มีปลาค่อบ่ด่ะ
บ่ ปลานวลจันทร์
โอ้ นวลจันทร์ครับ พี่ครับ กลับแล้วครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขามาเล่นน้ำ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ
ครับ ครับ
นี่เพิ่นก็เป็นเจ้าของบ่อนะครับ พี่น้อง ครับ
ผู้ใดสนใจ ครับ เข้ามาเล่นครับผม
ต้อนรับเสมอค่ะ
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่อนี่แหละครับ ที่ซิดกันมื้อนี้นะพี่น้อง ตกปลากันมื้อนี้ก็
ได้หลาย
ครับ ม่วนกันขนาดครับผม ผู้ได้หลายก็ได้หลายครับ ได้กันทุกคนแหละครับผม ได้กันไปกินกันทุกคนเนาะ มื้ออื่นเพิ่นสิเปิดบ่อน้อยเด้อพี่น้อง ครับ ราคา 300 บาทเนาะ แม่นบ่
ปลาเสียม ปลาเสียม มาไทย ปลาเสียม
นี่ครับ
ปลาเสียม
ปลาเสียมครับ
โลละ 300 นี่มาแล้ว
ปลาได้ดีๆปลาเสียม
ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้ามน พาลุยเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ